น้องน้ำบอกว่าช่วงนี้คนดูซบเซามากครับ ตั้งแต่ต้นเดือน ขนาดรถป้ายแดงยังไม่ค่อยเห็นเลย แล้วถนน อะไรเนี่ย โล่งมากๆครับ อ๋อ ก็อ่านข่าวเขาบอกว่า ตลาดนัดตลาดนี้เป็นเงียบเป็นป่าช้าเลยเหรอ <chuckles> อ๋อ ไปอยู่ที่ภูเก็ตกันหมดหรือเปล่า <chuckles> ไปอยู่ที่ภูเก็ตกันหมดแล้ว ภูเก็ตนี่พลุกพล่านมากเลย เออ น่าจะไปอยู่ที่ภูเก็ตกันหมดแล้ว <chuckles> นะ เพราะตอนนี้บรรยากาศขึ้นเครื่องบินไปภูเก็ตเนี่ยเหมือนเดิมแล้ว ผมนี่โชคดีมากเลยนะ เชื่อไหมว่าขากลับจากภูเก็ตมากรุงเทพ ผมนั่งติดนางงาม จากอะไรเนี่ย มิสแกรนด์อะไรอะ มิสแกรนด์อะไรของเขาอะ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอะ ผมนั่งติดนางงามเลยนะเว้ย <chuckles> นั่งข้างผมอะ นางงามประเทศอะไรไม่รู้ตัวสูงสูง เออ หน้าตา หน้าตา หน้าตาสวยดีนะ เออ เราก็แบบ โอ้โห นั่งติดกูเลยเว้ย เออ มาแบบ มากันประมาณนางงามประเทศอะไรก็ไม่รู้นะ เจ็ดแปด คนนะนางงาม มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล อะไรสักอย่างของเขาอะ ที่เขาจัดๆกันนะ แหม มานั่งติดเราเลย แล้วก็ แหม <chuckles> ชื่นใจนั่งเครื่องบิน รอบนี้กลับกรุงเทพ นะ ก็เงียบ แต่ที่ภูเก็ตคึกคักมากนะ ที่ภูเก็ตคึกคักมาก คุณอะไรเนี่ยฮะ เตย เต เตยเต้สักอย่าง เซลล์ไลน์มาบอกว่า ธอส.รับเคสกู้บ้านแล้ว ให้รับสาย ถ้าธนาคารโทรหา มีโอกาสผ่านการอนุมัติหรือเปล่าครับ ก็ถ้าธอส.เนี่ยเขารับเรื่องแล้วโอกาสผ่านมีสูงฮะ อืม เพราะว่าธอส.เนี่ยเขาไม่เหมือนแบงก์อื่นนะ เขา เขา พูดง่ายคนรับ คนทำเรื่องตั้งแต่แรกเขามีอำนาจรีเจ็คอะ <chuckles> นะฮะ เออ ส่วนใหญ่ธอส.เขาจะ ขออนุญาตนั่งสบายๆนะ ธอส.เขาจะ สกรีนลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าดูแล้วลูกค้าแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งเขาก็ไม่เอาเลย เขารีเจ็คเลยนะ มีโอกาสสูงให้มีโอกาสสูงตอบฟันธงให้ไม่ได้ คุณ ซี เอฟ ซี บอกว่าผมซื้อบ้านเมื่อสิบปีที่แล้วล้านละ เจ็ดพัน โดยเฉลี่ยประมาณนี้อยู่แล้วนะ อืม ก็บอกว่าล้านละ เจ็ดพัน ตายไป มันก็ประมาณนี้แหละน้องก๊อฟ อย่างที่พี่บอกไง เออ ที่พี่บอกน้องก๊อฟไง น้องก๊อฟบ้านเท่าไหร่ แปดล้าน เก้าล้าน ก็ต้องผ่อนเดือนประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท เออ ประมาณนี้นะ เออ น้องก๊อฟตายไม่ได้ ถ้าน้องก๊อฟคิดว่าล้านละ เจ็ดพัน ผ่อน ผ่อนแล้วเหนื่อยเนี่ย โอ้โห เราต้องเป็นหนี้บ้านไปอีกหลายสิบปีนะ เพราะฉะนั้นต้อง ซ้อมกู้เงินครับ ซ้อมกู้เงินนะ หลายคน เอ่อ จะรู้จักคำนี้จากช่องผมนะ ใช้คำว่าซ้อมกู้เงิน แต่ว่าคำเนี้ย มันน่าจะมีมาต้นกำเนิดจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ แต่ผมไม่แน่ใจเขาใช้คำว่าซ้อมกู้เงินหรือเปล่า คือเราเนี่ยอยากจะกู้ซื้อบ้าน แต่เราไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า เนี่ยใช้สูตรนี้เลยครับ ล้านละ เจ็ดพัน อืม นะ คุณจะซื้อบ้านราคา สาม ล้าน คุณก็ต้องผ่อนเดือนละประมาณ สองหมื่นหนึ่ง นะ ตอนนี้ยังไม่หาดูบ้านใช่ไหม เก็บเงินให้ได้เดือนละ สองหมื่นหนึ่ง เก็บเลย นะ ทำสักหกเดือนนะ ดูซิว่าคุณสามารถทำได้ไหม เดือนละ สองหมื่นหนึ่ง โอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ ไปเปิดไว้ ทำไปสักสามเดือนไม่ไหวไว้เหนื่อย เหนื่อย แต่ว่าคุณไม่ควรซื้อบ้าน เพราะว่า ถ้าคุณเป็นหนี้แล้วคุณมาบ่นว่าเหนื่อยไม่ได้ <laughs> นะ คุณขาด ขาดการผ่อนเมื่อไหร่ คุณโดนฟ้องเมื่อนั้น ผมบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยซ้อมกู้เงินกันไว้ก่อนนะ ล้านละ เจ็ดพัน ซ้อมไปเลย จะซื้อบ้าน ห้า ล้านก็เดือนละ สามหมื่นห้าพัน ผ่อนไปนะครับ ผ่อนไป ผ่อนลม เรียกผ่อนลม แต่ว่า ม้วนเงินเดือนออกใช่ไหม ม้วนเงินเดือนคุณเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่คุณจะซื้อบ้านราคา ห้า ล้านอะ ห้า ล้าน ล้านละ เจ็ดพัน ก็ ห้า ล้านก็ สามหมื่นห้าพัน เงินเดือนออกมาปุ๊บ เอาเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน โอนออกไปเก็บไว้บัญชีนี้เลย ซ้อมไป ประมาณอย่างน้อย หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ถ้าคุณ เอาเงินออกไปเดือนละ สามหมื่นห้าพัน ทุกเดือน ทุกเดือน แล้วชีวิตคุณ ยังใช้ชีวิตได้ปกติอยู่ เพราะเงินหายไป สามหมื่นห้าพัน แต่มันก็อยู่ในบัญชีที่คุณแยกไว้ เปรียบเสมือนคุณกำลังซ้อมการกู้เงินอยู่ และเงินที่เหลือของคุณอยู่เนี่ย คุณยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ มีความสุขกับชีวิตได้ ไม่แล้นแค้นอัตคัด เพราะว่าคุณสามารถที่จะซื้อบ้านได้ นะ ลองไปใช้ดูสูตรนี้ <coughs> คุณก๊อฟบอกว่ามีโอกาสกลับมาอีกไหมคะ บตท.อยากให้กลับมาจัง คือบตท.เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ธนาคาร มันจะเป็น คือจริงๆ ดอกเตอร์ยุ้ยเขาก็พูดมั่วนะ <laughs> ผมว่านะ คืออย่างงี้ บตท.มันก็คือ มันก็คล้ายๆกับไอ้ เอ่อ บริษัทที่ซื้อหนี้ไปขาย ขาย ขายหนี้ไปเนี่ยแหละ คือบตท.เนี่ยเขาจะซื้อ เขาจะซื้อหนี้ของลูกค้าธนาคารไป บาง คือธนาคารเนี่ยบางครั้งเนี่ยสมมุติว่าเขาปล่อยสินเชื่อบ้านไปเนี่ยนะครับ ประมาณ ร้อย คนนะ สมมุตินะ เขาปล่อยสินเชื่อบ้านไป ร้อย คน และสินเชื่อบ้านเนี่ยมัน <coughs> มันยาวไง นึกภาพไหม มัน มันผ่อนกัน ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีนะ สมมุติเขามี เขามีลูกค้ากลุ่มนึงอะนะ เขามีลูกค้ากลุ่ม กลุ่มใหญ่กลุ่มนึงอะนะ เขาอาจจะตัดบางกลุ่มออกมาก่อนนะ เช่น เขาก็จะคำนวณให้บตท.หรือว่า เฮ้ย ไอ้ลูกค้ารายเนี้ยยังเหลือค่างวดกับผมอีกจำนวนเท่านี้นะ อ่า นะครับ ผมขายให้บตท.ไปแล้วกัน เช่น พูด พูดง่าย บตท.เนี่ยนะ ต้องรู้ว่าไอ้ลูกค้าคนเนี้ยต้องผ่อนเอง อ้าว งวด เอาง่ายๆ สมมติลูกค้ารายนี้ต้องผ่อนอีกเดือนละหมื่น ปีละแสนสองลูกค้ารายนี้ต้องผ่อนอีกประมาณยี่สิบ ยี่สิบเดือนอีกประมาณเท่ากับเท่าไหร่ เอ่อ แสนสอง ยี่สิบเดือน สองล้านกว่าใช่ไหม สองล้านกว่าเพราะว่า เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่าเดือนละหมื่น ยี่ ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบเดือนน่ะ นะ ก็เท่ากับสองล้านนะ สองล้านกว่า นะ เขาก็จะทำตัวเลข แล้วเขาก็เอาขายตัวเลขนี้ไปขายกับบออตอทอเลย แต่เขาก็จะไม่ได้เงินสองล้านกว่านะ เขาจะได้เงินส่วนลด ซึ่งถ้าเป็นสูตรแบงค์เขาเรียกว่าไปถอด เอ็น พี วี ไปถอด เอ็น พี วี มาว่า เอ็น พี วี ณ ตอนนี้ถ้าเกิดขายหนี้แล้วได้เงินก้อนมาเนี่ย จะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ แต่เขาก็จะขายหนี้ก้อนนี้ไปให้บออตอทอ นะ ลูกค้าเหล่านี้ก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าประวัติดีนะ ไม่ใช่เป็นหนี้เสีย บออตอทอเนี่ย ถ้า ถ้าบออตอทอเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ย บออตอทอก็ไม่สามารถไปขึ้นดอกเบี้ยได้ เพราะนะครับ เพราะคุณลูกค้าเขาผ่อนกับแบงก์เดิมดี ผ่อนตรง ย้ายมาเป็นเจ้าหนี้รายใหม่ ก็ต้องได้เงื่อนไขเดิม ถ้าเปลี่ยนเงื่อนไขนี้ไม่ได้นะครับ ตามกฎหมายเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น บออตอทอไม่ได้มีอะไรที่เคยบอกว่าเป็น สามเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาพูดเลยนะ <laughs> เออ ผมว่าแกน่าจะเข้าใจผิดนะ ดอกเตอร์ยุ้ยอ่ะ หรือใครเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าผมก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะ อืม ครับแนวโน้มเป็นไงบ้างครับพี่อู๋ ราคาบ้านจะลดไหม ผ่อนล้านละเท่าไหร่ โอ้ย ล้านละ สามพันห้าร้อย ต่อไม่เป็นไปไม่ได้ <laughs> เอ่อ ล้านละ สามพันห้าร้อย ล้านละ สี่พัน เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้เต็มที่ก็แค่สอง อาจจะแค่ ผมเคยเจอช่วงที่ธอสปล่อยกู้แบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนน่ะ เคยเห็นไหม คือไม่คิดดอกเบี้ยเลยอ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน คือภายใน หก เดือนนี้คุณจ่ายเข้าไปเนี่ยต้นเต็ม จ่ายต้นเต็มๆเลย แต่เขาให้คุณผ่อนน้อยมาก เพราะเขา แล้วคุณเขาจะไม่ให้คุณจ่ายมากกว่านี้ด้วย นะ เคยมีเหมือนกัน แต่ว่าโดยเฉลี่ยช่วงดอกเบี้ยถูกๆ มันก็อยู่ประมาณล้านละ สามพันห้าร้อย ล้านละ สี่พัน อ่ะ พอยังมีอยู่ แต่ว่ามันมีแค่ปีสองปีแรกครับ มันไม่ใช่ผ่อนผ่อนยาวๆ เป็นไปไม่ได้ เออ ก็ว่าของหนูจะซื้อเฟรเซอร์ รอฟังเลย หนูเชื่อพี่อูซื้อตอนกรกฎาคมหกเจ็ดค่ะ นี่เมื่อวาน เมื่อวานนี้พี่บวรนันท์ที่แนะนำไปอ่ะ เพิ่ง เพิ่งทำกู้ให้ลูกค้าผ่านไปหนึ่งรายนะ เออ ซึ่งลูกค้ารายนี้ผมดูแล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เนี่ยลูกค้าผมรายนี้ผมว่าแกฟังผมอยู่ป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจ รายเนี้ยนะ อยากกู้บ้านพร้อมๆ อยากกู้คอนโดพร้อมกันหลายหลัง จัดไปให้ละสาม น่าจะ น่าจะ น่าจะได้ไปสามแบงค์นะ <laughs> แต่ผมมาจัดให้แกไปแบงค์เดียวนะ แต่อีกสองแบงค์แกไปหาเอง แต่ตอนนี้น่า น่าจะประสบความสำเร็จแล้วนะ กู้คอนโดพร้อมๆกันหลาย หลายๆห้องเนี่ย ไม่รู้จะกู้ไปทำไม ห้ามแล้วก็ไม่ฟัง ไม่ฟังก็เดี๋ยว พอเขาไม่ฟังผมก็หาแบงค์ให้เขาเลย <laughs> อยาก อยาก อยากนักก็เดี๋ยวหาให้ได้นะ แต่ว่าจริงๆไม่ ไม่ค่อยสนับสนุนให้ใครกู้คอนโดพร้อมๆกันหลายๆห้องนะ อันตราย คุณเมเทอร์ด็อกรูมบอกว่ากู้พร้อมกันสองห้องตอนนี้หยุดจ่ายไปหนึ่งงวดละค่า เออ นั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม <laughs> เนี่ยมาสารภาพนี่เขาเป็นคนเก่ง เขาเรียกว่าเป็นคนกล้าเนี่ยมา มาเปิดเผยตัวเนี่ย เนี่ยผมถึงบอกว่าจะทำไปเพื่ออะไร นี่ยังสองห้องยังโอเคนะ เออ จะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ มัน มันสร้าง asset ตรงไหนอะผมถามเลย <laughs> มันสร้าง asset ตรงไหน อืม asset จากการ asset จากคอนโดอ่ะ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยใช่ asset หรอก อืม มันไม่ใช่ asset เท่าไหร่หรอก นะ ก็ว่าลูกศิษย์หนูเป็นเจ้าของโรงแรมใหญ่หลายคนเลยที่ภูเก็ต อ๋อ ไม่มีลูกค้าผมอยู่รายนึงอ่ะ เอ่อ เขาเป็นเจ้าของคอนโดที่แบบว่าไฮโซมากเลยกลางเมืองอ่ะ โทรมาให้ผมไป consult ให้อ่ะ <laughs> มาจากน้องก๊อฟเปล่าอ่ะ เออ ผมแบบ เฮ้ย มี โห นี่มันระดับ นี่มันระดับแบบว่าโครงการแบบ luxury มากเลยนะ เออ แต่เขา เขาจะให้ผมไปทำปรับโครงสร้าง เอ้ย ให้ผมไปเป็น consult ให้เว้ย เออ บางทีผมก็ต้องดูว่าผมจะทำอะไรเขาได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมเองต้องบอกตรงว่าผม ผมเน้นจริงๆรับงาน ผมเน้นพวก เอส เอ็ม อี มากกว่านะฮะ เอส เอ็ม อี วงเงินสัก ห้าสิบ ล้านบวกลบเนี่ยกำลังสนุกนะ หรือบางรายก็โดดขึ้นมา สองร้อย สามร้อย ก็มี ช่วงนี้รับงาน สองสามร้อย ล้านเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ แต่จริงๆเนี่ยชอบ เอส เอ็ม อี มากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร ขี้เกียจคุยแบบ คือไปคุยงานกับแบบพวกระดับหรูหราไฮโซอ่ะ คือมันแบบพูดไม่ถูก <laughs> นะ มันไม่สบายตัว <laughs> เวลาคุยด้วยมันไม่สบายตัว มันต้องเกร็งๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ ก็พี่สาวหนูอยากกู้ซื้อสิบห้องเยอะปล่อยเช่า อย่า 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 ขอร้อง ขอร้อง ขอร้องเถอะ เออ เอาพอสมเหตุสมผล อืม เนี่ยดูเนี่ยคุณ Meter Dog Room เนี่ย ของคุณ Meter Dog Room เนี่ย เขามีแค่สองห้องเองเนี่ย เขาหยุดจ่ายไปแล้วงวดนึง อ่ะ เดี๋ยวผมอ่านดิ มันเป็นยังไง ไปโดน ไปโดนโค้ดไหนมาเลยซื้อสองห้องพร้อมกัน คุณ Meter Dog Room บอกว่าไม่จ่ายค่าบัตรเครดิตและค่าคอนโดมาหนึ่งงวด ธนาคารโทรมาเสนอแผนผ่อนจ่ายปีแรกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดผ่อนเดิม แต่ต้องจ่ายบัตรเครดิตเข้าไปก่อน เจอข้อเสนอลดเยอะมากๆ แต่กลัวผ่อนไปแล้วพรุ่งนี้บัตรเครดิตสืบทรัพย์เจอ มันสืบทรัพย์เจออยู่แล้วแหละ คือถ้ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านคอนโดเนี้ย โอกาสที่มันจะเจอ แล้วถ้าเป็นคอนโดที่เป็นคอนโดเดียวกัน ไม่ มันมีโอกาสเจออ่ะ มันมีโอกาสเจอ เออ นะ แต่ว่าถ้าเกิดจะต้องผ่อนค่างวดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องบอกว่า เอ่อ มันก็ได้แต่เลี้ยงตัวนะ ตอนนี้คือ คือ คือตอนนี้ คือการปรับโครงสร้างหนี้ของคุณน่ะ คุณต้องมองระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวไม่ต้องมองนะครับ คือโอเค อ่ะ สมมุติผ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติคุณผ่อนอยู่เดือนละหมื่น คุณเหลือแค่เดือนละ สามพัน นะ ผ่อนไปเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ หนึ่งปีใช่ไหมครับ อ่า ผ่อนไปหนึ่งปี หนึ่งปี โอเค มันช่วยคุณแบ่งเบาภาระได้ สอง ถ้าเกิดคุณปล่อยเช่าได้ คุณก็จะมีค่าเช่านะ หักค่าผ่อนแล้วคุณอาจจะเหลือส่วนต่าง เอาไว้เสริม cash flow ของตัวเองได้ แต่คำถามคือพอหลังจากนั้นเนี่ย จะต้องกลับมาผ่อนเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วมันจะจบยังไง อืม แล้วตอนนี้ต้องถามว่าคอนโดที่คุณผ่อนอยู่เนี่ยนะครับ มูลหนี้ที่คุณเป็นหนี้อยู่เทียบกับมูลค่าตลาด มันเป็นยังไง คุณต้องมองระยะยาว ไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาแค่ตรงนี้ให้จบ แล้วอีกหนึ่งปีข้างหน้าค่อยไปว่ากัน ผมบอกเลยว่าการแก้หนี้คุณต้องมองยาวๆทีเดียวไปเลย แต่มัน แต่ผมมักจะพูดว่าหลายคน <coughs> จะบอกว่าให้มึงขัดแย้งกันเปล่า คือถ้าหนี้มันเยอะมากเนี่ย เรามองยาวมากไม่ได้ คือพูดง่ายคือหลายคนจะงงนะ คือหนี้ถ้าคุณหนี้มี มีหนี้เยอะมาก คุณจะมองยาวมากไม่ได้ เพราะว่าอะไร วันวันหนึ่งเนี่ยคุณจะมีเจ้าหนี้เข้ามาเล่นคุณตลอดเวลา ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เต็มไปหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว แต่คุณต้องมองระยะยาวว่าหนึ่งถามคำถามตัวเองว่ากูจะไปรอดไหม เออ กูจะไปรอดไหม ถ้ากูไปไม่รอดแน่ ผมแนะนำไม่ต้องแก้ ไม่ต้องแก้เลย เอาหลายคน เอ้า ไม่ต้องแก้แล้วทำไง ปล่อยอะไรเงี้ยครับ ปล่อยไปเลย แก้เพื่ออะไร เออ อย่างของ เนี่ยของคุณเนี่ย เมเตอร์ด็อกเนี่ย เขาให้ผ่อนเดือนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมเนี่ย คือมันก็ดีไง แต่ถ้าเราผ่อนไปแล้วเนี่ย เรา เราก็ผ่อนลมไปเรื่อยๆอ่ะ นะ แล้วสุดท้ายเนี่ยบัตรเครดิตคุณจะจ่ายได้ไหม ถ้าผ่อนบ้านผ่อนคอนโดได้ แต่บัตรเครดิตแล้วดูแล้วไม่น่าจะต่อ ไม่น่าจะต่อหรือไปได้ สุดท้ายหนี้บัตรเป็นหนี้เสียแน่นอนนะ พอหนี้บัตรเป็นหนี้เสียแน่นอน ไอ้ ไอ้ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้ที่เรามีอยู่เนี่ย เราก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์โดนสืบทรัพย์ แล้วก็ยึดไปขายทอดตลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้หนี้คุณต้องมองบนข้อเท็จจริงว่าแก้ตรงนี้ แก้ตรงนี้ อ่ะแล้วตรงนี้กูจะแก้ได้ไหม ตรงนี้กูก็แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้ตรงไหนไม่ได้ พร้อมกันให้หมดอ่ะ คือแก้ไม่ได้พร้อมๆกันอ่ะ แม่งไม่ต้องแก้ <laughs> ผมบอกเลยไม่ต้องแก้ เสียเวลา อืม นะครับ เสียเวลา มิสเตอร์บอกว่าจะเสียทั้งขึ้นทั้งล่องเหมือนกัน เนี่ยผมพยายามอธิบายให้ฟังแล้วเนี่ย คุณไปตัดสินใจเอาเองอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลมากกว่านี้ไง เขาหนูบอกพี่สาวแล้วอย่าเอาเยอะเลย คอนโดเดี๋ยวเนี่ย อืม อย่าไปทำ มันไม่ได้เป็นการสร้าง asset เท่าไหร่หรอกคอนโดอ่ะ เอาจริงๆ ผมเห็นมาหลายคนแล้ว ถ้าอยากสร้าง asset คุณต้องไปนู่นพวกเล่นที่ดินเปล่า เล่นที่ เล่นที่เล่นทาง ปริมณฑล ไปที่มันยังไม่เจริญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่มันยังมี เอาง่ายๆเนี่ย สมมตินะ ผมยกตัวอย่างเนี่ย ไอ้ตัวเส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่แถวบ้านผมเนี่ย เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย มันมีรู้ มันรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมาสร้างถนนเส้นนี้ ถ้าเกิดคุณไป ไปซื้อที่ ผม ผมมีผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่งอ่ะ มีที่ดินแปลงหนึ่งอยู่ที่ถนนพัฒนาชนบท แต่ผมจำไม่ได้พัฒนาชนบทสองหรือสาม ผมจำไม่ได้ละ แล้วผมเคยไปทำเรื่องการขายที่ให้แกด้วยนะ แกขายได้ ไปติดป้ายไว้แค่ประมาณสัก สองสาม เดือน หมู่บ้านซื้อไป แต่ผมไม่แน่ใจหมู่บ้านอะไร ไม่ ไม่ เอ พี ก็พวก มันจะมีกี่โครงการแถวๆนั้น เราไปหาดูแล้วกัน นั่นแหละ นะ จะเล่น จะเล่นอสังหาต้องไปเล่นแบบนั้น อืม คำถามคือเรามีเงินขนาดนั้น เราไม่มีใช่ป่ะ <laughs> เราไม่มีเงินที่จะไปเล่นขนาดนั้น คุณก็ต้องค่อยๆเริ่ม แต่ถ้าไปเริ่มสะสมอสังหาจากคอนโดผมไม่แนะนำอ่ะ ผมเองเนี่ยเคยซื้อคอนโดมา ผมว่าผมซื้อถูกแล้วนะ คือคอนโดเนี่ยตอนนั้นผมไปจับอยู่ที่รัชดาชื่อ City Home เขาซื้อขายกันประมาณ สองล้านกว่าในอินเทอร์เน็ต แต่ไอ้เจ้าของคอนโดเนี่ยมันทะเลาะกัน มันเป็น มันเป็นทอมกับดี้ <chuckles> มัน มันทะเลาะกันแล้วมันเลิกกัน พอมันเลิกกันแล้วต่างคนต่างไม่อยากอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบขายกันถูกๆออกมา ผมซื้อแค่ประมาณล้าน ตอนนั้นเขาซื้อขายกันประมาณ สองล้านกว่า สองล้านสอง ผมซื้อมาประมาณล้านเจ็ด ล้านแปด ประมาณเนี้ย นะ ถืออยู่ประมาณ สามสี่ ปี สาม ปีหรือ สี่ ปีนี่แหละ เออ มีคนเช่าอยู่แค่ประมาณปีเดียวอะ <chuckles> คือในรอบ สาม ปีเนี่ยมีคนเช่าอยู่แค่ปีเดียวนะ เออ บางคนมี แต่มีคนเช่าอยู่สองคน สองคน คนแรกคือผ่อนอยู่ได้ไม่นานแล้วมันหนีไปเลยนะ แล้วก็มาปล่อยเช่าใหม่นะครับ แล้วก็ถืออยู่ประมาณ สามสี่ ปีนะ ขายไปเชื่อไหม ไม่ได้กำไรเลย ขายได้เท่าทุนเนี่ย ขายเท่าทุนเอาเงินคืนเนี่ย เออ คือ มันไม่ได้ดีอะไรอย่างที่เขาบอกกันหรอก อืม คุณกิตบอกว่าได้ความรู้มากมายครับผม อ่ะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ